เชิญครับเชิญครับเชิญบนเวทีครับเชิญบนเวที ครับป.1ครับป.1ขึ้นมาบนเวทีครับโอ้ บอกขบวนแถว
ว่าจะเสียงเพลงขึ้น
ลูกคู่ตายว่าจะเต้นขึ้นเขาอยู่เล็กมันเต้นตุ้มต่ำตุ้มต่ำในท้องกับมันตาย มาครับบนเวทีนัก ตัวละครครับมาตัวละคร
อ้าวใครที่ไม่ใช่ตัวละครนั่งลงนะคะ นั่งลงก่อน
ทีนี้จะดูได้ว่าเขาจะแสดงความสามารถพิเศษอะไร เดี๋ยวมานะ ให้คนละ30 วินาทีในการแสดงความสามารถพิเศษ พระอาจารย์ฤาษีนี่ขึ้นลืมกับอาวุธครับ ท่านฤาษี ท่านฤาษี บนเวทีครับบนเวที ขยับมาทางนี้นะลูกขยับมาทางนี้หน่อย ขยับมาอีกลูกขยับมาทางนี้หน่อย ขยับมาพี่ขยับมาพี่อีก เอาแสดงความสามารถพิเศษ อ่ะฟังนะ ต่อไปนี้จะเป็นความสามารถพิเศษ เธอมีความสามารถพิเศษอะไร ที่แต่งชุดตัวละครชุดนี้ หมายความว่าเธอจะต้องมีความสามารถพิเศษอย่างเช่นสุนทรภู่ สมมติว่าครูเป็นสุนทรภู่ครูว่าครู สุนทรภู่คือผู้ที่แต่งกวีได้เก่งที่สุด แต่งอะไรได้บ้างสุนทรภู่เธอก็ไล่ไปเลยแล้วแต่ความสามารถพิเศษเธอ เริ่มต้นจาก อนุบาลก่อนใช่ไหม เขาคิดออกกันเลย
เอาข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง
ดูนะ โอ้ขอไม้โอ้อามา
เอานะคะคนแรกเอาฟังค่ะข้างล่างดูนะคะน้องจะมาแสดงความสามารถอะไร เอาเลยค่ะอีคิว
ยกเดือนหกยกเป็นบุญงานบุญงานใหญ่งานบุญบั้งไฟ ขึ้นฟ้าแดงมีน้ำไฟสาดใจแดงไหลดวงใจแต่งงาน งานพญานาคไม่นี้บอกปีนี้มีงานทำงานบุญบั้งไฟนี่พญาขึ้นฟ้าองค์หลวงเทวาองค์พระนางแดงขึ้นบั้งไฟพญาขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
กรี๊ดให้ เลย โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ยสุดยอด
คุณแผนค่ะคุณแผนเขามีเสน่ห์
โอ้ยคุณ รับอยู่บอกคุณสร้างเลยโอ้ยจากขึ้นมายิ้มรอเลย อ่ะต่อไปครับมา เจ้าสิแสดงความสามารถพิเศษอีกอย่างครับ จะเห็นอย่างเป็นแน่พระอาจารย์ฤาษี ฮะ
เอาข้างล่างเงียบหน่อยคงไม่ได้ยิน
อีหยังก็ พระอาจารย์เอามาเอาแสดงเบื้องจะแสดงความสามารถพิเศษยัง
เต้นไหมคะ
เอาเริ่มเลย
เต้นไหมคะ เอาพระฤาษีสิเต้น
โอ้พระฤาษีสิเต้นสิเต้น
ขอให้พระฤาษีนะคะ
เอาพระฤาษีครับ
30 วิ
เฮ้ย ได้นะ
อ้าว
อาจารย์ช่วยดูหน่อยได้ไหม
เอาเป่ามนเป่ามน
ขอครองไม่ได้ดูแลก็ต้องเอาดูก่อน
เต้นเลยเต้นเลย
บันดาลช่วยที
เนี่ย เป่ามนใส่ข้างล่างเลย
เพียง เพียง เอาจ้ะ ฮะ อับชัยโย อับชัยโย พอ เอาให้พระฤาษีหน่อยปิดให้พระฤาษีหน่อย โอ้ยปิดให้ได้จังเลย
ขอเสียงกรี๊ดให้พระฤาษีหน่อย โอเค ต่อไปนางเงื
ผู้สาว
อก นางเงือกจะมีแสดงอะไรไหมคะ เต้น
นางเงือกเอาเพลงนางเงือกมีเหรอที่ดู อ้าว อันนี้ก็เต้นเหมือนกันใช่ไหมลูก
หนูแสดงอะไรคะ
เอาหอยสังหน่อย
เอาเต้นเหมือนกันอันนี้ก็เต้นก็สามเลย
โอ้ยนี่ก็เต้นเอง ใครจะเต้นครับ
เดี๋ยวสามคนนี้เต้นก่อน
สามคน ขยับไปพูดเลยนะว่า เฮ้ ตอนนี้กำลังให้คะแนน
ป .1 ป .2 ป.3 นะคะ
เอาแล้ว1 2 3ดูนะใครจะเต้นสวยใครจะได้เข้าวิน เดี๋ยวหาเพลงก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
หาจะหน่อยได้อันผีเสื้อสมุทร
อย่างชาวรถบาร์ครองของเจ้าหญิงแต่งงานเมื่อตกลงครอบครัวขึ้นคาน อวสาน
เพลงอะไรนี่
เกิดว่าท่านเพลงแต่ละเพลง
<laughs>
อ่า โอเค
สุดยอดแห่งโอ้ยเอ้า ปรบมือให้กับสามคนนี้หน่อย เพลงสากก็เต้นได้เพลงเร็วก็เต้นได้โคตรน้องพระเจ้านะ ไปครับท่านสุนทรภู่ ไม่ต้องตายละ
ต่อไปป .4 ป .5 แล้วก็ป .6 มาตรงนี้ตรงนี้
ท่านสุนทรภู่วันนี้ความสามารถพิเศษท่านคืออะไรครับ
เต้น
เต้น ผีเสื้อสมุทรความสามารถท่านพิเศษคืออะไร
ข้างล่างนั่งลงก่อนเพลงเต้นเพลงมาค่อยเต้นนั่งลงก่อน
เต้น เอานาง 1 2 3 4 5 ทอง เต้นเหมือนกันเอา 5 6 มาวิทย์จะเต้น
เอาเลย
อันมดขึ้นมาดูข้างล่างคนนี้ทีนี้
มีสุนทรภู่แล้วก็นาง ยักษ์แล้วก็นางวันทองนะคะ แล้วก็นางอะไรคะข้างหลัง นางอะไรข้างหลัง โอเคพอ
แม่สุนทรภู่แซงมากเลยข้ามโคกเลย
สุนทรภู่นำไปแล้วนะคะเมื่อกี้
เอาต่อไปมัธยมครับ ผีเสื้อสมุทรความสามารถพิเศษอะไรวันนี้
พี่เสื้อสมุทรอะไร
ไม่มี
เขาจะแนะนำตัวค่ะเป็นภาษายักษ์
โอ้ มาขยับมาข้างหน้าเลยพวกเธอขยับมาทางนู้นหน่อย
เอาขยับมาค่ะขยับมา
1 2 3ขยับมา มาดูซิ
เอาเงียบเงียบ ให้น้องๆเงียบก่อนนะตั้งใจฟังนะคะ ใครตอบได้คุณครูจะให้รางวัลอีก เอาเลยค่ะ
ข้าคือนางผีเสื้อสมุทรผู้ทรงฤทธิ์ จากท้องทะเลลึกเป็นนิจมีรูปร่างใหญ่โตน่าสะพรึงกลั ว แต่ใจจริงนั้นอ่อนไหวดังผืนน้ำใส
โอเคปรบมือให้พี่เลยค่ะ
ข้าคือใคร ข้ายังไม่รู้ข้าคือใคร เอ้ามาครับ แม่นาง แม่นางมาสิจ๊ะแม่นางจะแสดงอะไรจ๊ะ แม่นางวันทอง
มีไหมเอาพร้อมกันก็ได้นะกับพ่อเงาะก็ได้เป็นเพื่อนกัน
จะเงาะป่าจะแสดงอะไรจ้าวันนี้
เอาดูท่าเดิมนะคะท่าเดิม
อ๋อเงาะป่าจะแสดงท่าเดินมีไหมการแสดงคืออะไร
หน้าไหว้หลังหลอก
อันนั้นการแสดงอะไร ความสามารถพิเศษ
เต้นค่ะ
อันนี้ล่ะ
ออมสินออมสิน
อันนี้ล่ะ จ้าจ้าจ้า เออ เออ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  ว่าแล้วก็ขึ้นเลยครับนางอ้อมเธอเป็นสาวสวยไม่รู้จะเต้นท่าไหนนะครับต้องดูกิริยามารยาทของนางวันทองก่อนเอ้าเอ้า ส่วนเงาะถ้าได้ยินเสียงแล้วก็ขึ้นทันที
อะลุน
เจ้า น่ะ น่ะ
ไปค่ะ
ไปแล้วครับตุ๊กแกมาแล้ว นี่คือเพลงอร่อยมากเพลงจิ้งจกเพลงตุ๊ก
ใครอยากเต้นก็เต้นได้นะคะ
ข้างหน้าจะได้มอง ไม่จะได้มองเห็นเธอในกล้องไง
เอา10 วิสุดท้าย
แล้วก็มองเห็นเขาเต้น
9 8 7โอเคพอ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 
ขอเสียงกรี๊ดให้นักแสดงบนเวทีหน่อย ทีนี้พวกเรานั่งลงครับนั่งลงไปนั่งลงครับนั่งเป็นที่เป็นทางนะ
อย่าเพิ่งลงไปนะคะ เอาฟังนะคะ นักเรียนอยากรู้หรือยังได้ รางวัลชนะเลิศ เราจะประกาศตอนบ่ายแล้วก็มอบรางวัลตอนบ่ายนะคะสำหรับการแต่งกายนะคะ เชิญลงเวทีได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวละครของเราหน่อยค่ะ